ครับ สวัสดีครับ วันนี้มีแขกปุโรหิต ชื่อขุนโชติดงใหญ่
ครับ สวัสดีครับ
มาตัดผมเลียนแบบพระครับเพื่อที่จะไปบวชเอากุศล
ครับ อ่าโอเค ครับ
กุศลในครั้งนี้ขอให้สัพพเคราะห์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัย หมดไปจากตัวของขุนโชติดงใหญ่
สาธุครับท่านอาจารย์
ขออวยพรให้เลย
ครับ สา
ครับ
ธุ สาธุ ขอให้สมปรารถนาดังใจข้าพุทธเจ้าด้วยเถิด
ครับ
สาธุ
เนี่ยครับ ตัดทรงซามูไรญี่ปุ่น
ใช่ เออเออตรงนั้นแหละ แล้วก็
ตัดทรงซามูไรญี่ปุ่นนะครับเนี่ย
โมฮอคอะโมฮอคอะ
โมฮอคไม่ได้ครับ ได้ทรงซามูไรญี่ปุ่น เพื่อที่จะไปแสดงงานปีใหม่วันที่
สุดยอด
หนึ่งนี่ครับ จะไปเต้นกับเด็กครับ
ใช่ใช่ใช่
ดูนะครับ ทรงนี้เป็นทรงซามูไรญี่ปุ่น คือทรงซามูไรญี่ปุ่นนี่สมัยก่อนผมเคยร้องเพลงไปว่า
ถูกใจถูก ใช่ใช่
ทรงซามูไรญี่ปุ่นบอกว่ายองยองเหลายองยองเหลาฮาริกาโตเซมากุเตะเซมเซมช่างภาษาไทยบอกว่าช่างมึงตายแน่ครับ นี่แหละครับ ทรงนี้แหละครับเขาเรียกทรงซามูไรแปลงร่าง
ทำอะไรไปล่ะ
เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ทรงซามูไรแปลงร่างครับในแบบคนนี้ผมเมื่อปีกายนี่มาตัดอยู่ แต่ปีนี้ไม่เห็นมาก็เพิ่งมานี่แหละครับ
ครับ
ก็ขออวยพรให้สัพพเคราะห์สัพพโศกนี่มันหายไปกับทรงผม
สาธุสาธุ สาธุสาธุ
เพื่อที่จะเอาฤกษ์งามยามดีวันนี้จะไปเคาน์ดาวน์
ใช่อืมใช่
ห่มผ้าเหลืองไปเต้นวันวันที่หนึ่งนี่แหละครับ
ใช่
เป็นเป็นคนตัดผมเรียน <laughs> ทรงเรียนแบบพระครับ คิ้วไม่โกนนะครับเขาเรียกทรงกัปปะทรงซามูไรญี่ปุ่น
ไอ้ ครับ
ครับ
อันนี้ อันนี้เรียนแบบลัทธะลัทธิโอ้ลัทธะ
เออไอ้ซัมไอ้เขาเรียกอะไรทรงอะไรลามะ
ใช่เอานั่นแหละเป็น
ทรงนี้
เป็นโอ้ยเอาเอาเจ้ามาเลยเอาพุทธเจ้าได้อะไรแล้วมามาเลยแล้ว
เป็น อยู่ประเทศจีนนู่นเนาะเอออยู่ประเทศจีน
นี่นะ ครับ แต่แต่แต่นี่ก็นี่
เขาเรียกว่าพระทิเบตนะรู้จักไหม
ใช่ นี่ผมก็มาจากทิเบตแล้วครับ
เออพระทิเบตพระพระประเทศทิเบตเขาจะโกนหัวแต่เขาไม่โกนคิ้ว
ครับ แต่พูดตรงๆคือบรรพบุรุษก็มาจากทิเบตครับเชื้อสายจริงๆของคนไทยแท้
ครับ ครับ
ๆถอยร่นถอยร่นจนถึงสุดท้ายสุดแผ่นดินครับถึงได้อยู่ประเทศไทย
แต่ ครับหาดูยากมากครับนี่มีรอยพระพุทธเจ้าอยู่ตรงกลางหัวเนี่ย
ครับ ครับผมครับผมนี่แหละ
เป็นรอยแขก
ฝากไว้ฝากไว้ฝากพุทธะไว้
อืมฝากไว้ ครับ
อีก ก็ไม่แน่อาจ จะทำ มันมีสัญญาใจอยู่นะครับคือต้องกลับไปสู่ร่มกาสาวพัส
ครับ
อีกสักครั้งหนึ่ง
ครับ
เผื่อชีวิตและ
อ่า
เผื่ออาจจะเปลี่ยนโชคชะตาให้ บางสิ่งบางอย่างเข้ามา มีแต่สิ่งดีๆครับ
ครับพูดไปครับทำให้ดีที่สุดในชีวิต
ครับ ในชีวิตครับ คนเราอย่าไปคิดอะไรว่าชีวิตจะ มั่นคงยั่งยืนอย่าไปคิดถึงอนาคตที่มันไกลเออกูต้องมีบ้านไว้ให้ลูกกูต้องมีรถไว้ให้ลูกเงินทองมากมายมันก็เอาไปไม่ได้ครับ
ครับ
มันก็อยู่แค่ตรงนั้นแหละครับ
ครับ
มันเป็นวัตถุครับ คือทรัพยากรและธรรมชาติบนโลกนี้ก็ต้องกลับมาเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม
ครับ
ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ท่านพระอาจารย์
คำว่ากลับมาเหมือนเดิมก็คือสัจธรรมโลก
ครับ
เกิด
แก่
เก็บ
ตายก็เหมือน
เป็นของธรรมดา
ครับก็เหมือน ธาตุ ดินน้ำลมไฟ
ครับอันนี้สัจธรรมโลก
สัจธรรมโลก
ก็มารวมกับมรรคองค์แปดคือเลี้ยงชีพชอบ
ใช่ วาวาจาชอบอืม
วาจาชอบ สัมมาอาชีวะชอบ
ใช่
ไม่พูดโกหก
ครับ
ไม่พูดปดเลี้ยงอาชีพชอบ
ครับ ครับ
เขาเรียกว่ามรรคองค์แปด
ครับ
ถ้าปฏิบัติให้ลึกซึ้งลงไปก็เป็นโพชฌงค์เจ็ด
โอ้วันนี้ลึกอีกแล้ว
เออโพชฌงค์เจ็ดก็มาบวกกับอิทธิบาทสี่
อืม โอ้ลึก
ทำให้บรรลุธรรมไปเลย
ลึก ลึกเข้าไปนี่โอ้โหชั้นไหนเนี่ย
เออ พอบรรลุธรรมแล้ว
ได้ ได้อภิญญาไหนแล้วเนี่ย
อ่ามันก็มีมรรคองค์แปดแล้วก็โพชฌงค์เจ็ดอิทธิบาทสี่นี่เป็นหลักการปฏิบัติธรรมชั้นหนึ่งของโลกเลยของพระพุทธเจ้าผู้ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานเลยครับ
อภิญญาสี่เลยเนี่ย
ครับ
เข้าอรหันต์แล้ว
ก็เราก็ไปในวาจาคือพาไปครับ
ครับ
ในความรู้ก็คือโลกุตตรธรรม คือเกิดขึ้นดับไปเป็นของธรรมดา นี่แหละครับที่สมโกนหัวนี่เราก็ไม่ได้อุปโลกนะเอาจริงนะนี่ไปบวชเพื่อในร่มกาสาวพัส
แต่ก็ยังยังไม่กำหนดวันนะครับเพราะยังไม่ได้ดูฤกษ์ศึกเลยครับ
ครับ ยัง ยังไม่ได้ดูเลิกใช่ไหม
ใช่ยังไม่ได้ดูฤกษ์ศึกเลยมันต้องมีฤกษ์ศึก
แต่ก็เป็นสัจธรรม
ครับ แต่แต่ใจทุกวันนี้เข้าถึง
นี่แหละครับ
เข้าถึงสัจธรรมเข้าถึง พุทธธรรม หมดแล้วนะครับ
นี่แหละครับสมัยญี่ปุ่นเขาเรียกว่าทรงกัปปะทรงซูโม่
ทรงซูโม่อย่าลืมนะซามูไรญี่ปุ่นเนี่ยญี่ปุ่นเขาไม่ได้
อ่า
วิ่งแทงกันฟันกันแบบโอ้โหจุงจ้องจุงจังแบบ ยิงไง
ครับ
เขาจะนั่งสมาธิก่อน
ครับ
เขาจะนั่งบำเพ็ญจิตก่อนเห็นเห็นซามูไรมันนั่งอย่างเดียว
ครับ นั่งเลยอย่างเดียว
ครับนั่งมีมีนั่งคุกเข่าแล้วก็มีซามูไรไว้แนบข้าง
อ๋อแต่เขาไม่ฆ่าฟันคน
แต่ไม่ฆ่าฟันคน
ครับผม
แล้วก็แต่ถ้าใครจะทำร้ายเขานะแป๊บเดียวสู้เขาไม่ได้
เขาก็สู้เขาไวเขาเร็ว
เขาไวเพราะว่าเขามีสมาธิมีจิตที่แน่วแน่
ครับ เขาเรียกว่า ซามูไรญี่ปุ่นชื่อทรง
ครับทรงสมุไรญี่ปุ่น
ครับถ้าเรียกภาษาธรรมดาบ้านนอกวัยรุ่นก็ทรงกัปปะ
ทรงกัปปะ เซมากุเตะ
อาริกาโต same same ฝรั่งบอก
<laughs>
same same ยองยองเล้าภาษาไทย ช่างมึงตายแน่ตัดให้กูแบบนี้
ครับ
นะครับ
ส่งท้ายปีเก่าก็
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ก็ฝากข้อคิดไว้แล้วก็มีฮาฮา
นะครับมีฮาฮาครับนี่
สนุก เราอย่าไปคิดอะไรมาก
อย่าไปคิดอะไรมากครับนี่เขาเรียกว่าทรงซามูไรญี่ปุ่นทรงกัปปะนั่นแหละครับอันเดียวกัน ดูนะครับพี่น้องชาวเน็ตช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วย
ครับกดไลค์กดแชร์เลยครับคุณโชติลุงไงครับ
คุณโชติ ก็ เคย ทำความดีมามากแล้ว
ครับ
ความดีที่ว่านี้ก็คือ ผมก็เคยทำมาและผมก็จะว่าให้ฟังสักเพลงหนึ่งเนาะ
ครับ ใช่เอาเลย นั่น
One two three ตัดผมครับตัดผม
บรรเลง
ตัดผมครับตัดผมทำไมถึงต้องตัดผมผมมันคันผมมันแตกปลายผมมันยากไร้ผมมันคนกระจอกผมมันคนบ้านนอกผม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 ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมเขามันไฮโซผมมันโปโลเล่นแต่ไฮโลโปปั่นบ้านนอกคอกนาขี้กระทาหมาหลงบ้านทรงหมาแหงนแจนเล่นแจนพินแคนบ้านนาปราประเจ้าเดคลุกเคล้าโคลนตมถมมาทับถมผมคนอีสานผมคนบ้านบ้านว่าสั้นจริงใจ ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผม ผมคนเลี้ยงควายผมคนเลี้ยงวัว คุณแม่คงกลัวว่าจะไปไม่รอดความรักมืดบอดเด็ดยอดผักกินหนี้สินพอตัวแม่คุณคงกลัวไม่ชัวเงินทองแม่คุณขอร้องแม่คุณไม่ปลื้มต้องหยิบยืมเงินธกส ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมมันเจ็บจี๊ดจี๊ดนะถ้าคุณตัดผมโลกใบกลมกลมมาโถมมาทาถ้าคุณมาเทถ้าคุณมาทิ้งถ้าคุณมาวิ่งถ้าคุณมาลา ตัดผมครับตัดผม ตัดผมครับตัดผมตัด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 ผมครับตัดผม
เยี่ยมยอด
ตัดผมแหม เสร็จแล้วครับ ขออวยพรกดไลค์กดแชร์ให้ช่างอ้อนด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ